อาจารย์ครับ เรื่องของฝ่ายค้านมีทั้งฝ่ายค้านในสภา ฝ่ายค้านนอกสภา เรียกกันว่าถล่มรัฐบาลกันเต็มที่แล้ว อาจารย์ว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปรอดได้ไหมครับอาจารย์
คืออย่างนี้ ปกติเนี่ยฝ่ายค้านในสภาเนี่ยเสียงมันน้อยกว่ารัฐบาลอยู่แล้ว ไม่ว่าจะอภิปรายไม่ว่าจะทำอะไรด้วยประการใด อย่างไรอย่างไรเนี่ยมันก็ล้มรัฐบาลไม่ได้ จะเห็นได้ว่าทั้งในอดีตและปัจจุบันนี้เวลามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่เคยที่จะชนะรัฐบาลสักครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าฝ่ายค้านในสภาที่เข้มแข็ง นะดุเดือดมีฝีมือเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานสอดประสานกับฝ่ายค้านนอกสภาทำให้เกิดกระแสของการล้มรัฐบาลได้ เมื่อเป็นอย่างนี้เรามาดูซิว่า ฝ่ายค้านในปัจจุบันเนี่ยมันมีพลังที่จะขับเคลื่อนในการล้มรัฐบาลได้หรือเปล่า ประการแรกผมมองดูแล้วฝ่ายค้านชุดนี้ไม่มีเอกภาพ พรรคประชาชนพรรคภูมิใจไทยและพรรคพลังประชารัฐ คุณคิดดูสิ ว่ามันจะมีเอกภาพกันยังไงมันคนละทิศคนละทางคนละขั้วเลย แม้จะรวมกันได้ถึงเกือบ240เสียงนะ ต้องถือว่าเยอะทีเดียวของฝ่ายค้าน แต่ มันคนละทิศคนละมุมคนละทางเลย คุณคิดเลยว่าภูมิใจไทยจะเอากับพรรคประชาชน พลังประชารัฐของลุงป้อมจะเอาเลยกับพรรคประชาชน นั่นแปลว่าความที่จะเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกันในการที่จะปะทะกับรัฐบาล ไม่มีทางเลยคนละทิศคนละทางแม้แต่จะมีเสียงมากแต่เสียงไม่เป็นเอกภาพพอ ประการที่สอง แต่ละพรรคที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันมีปัญหาในตัวของพรรคแต่ละพรรค พรรคประชาชน ก็มีคดีปักอกอยู่เรื่อง112ไม่แน่ใจว่าพรรคจะถูกยุบหรือสสจะถูกตัดสิทธิ์ออกไปกี่คน เอา พรรคภูมิใจไทยก็มีเรื่องที่ดินเขากระโดงและคดีหัวสว นี่ก็เป็นหนามปักอกชะกันของพรรคภูมิใจไทยไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือถูกเขากระโดงทิ่มตายโหงหรือเปล่ามาดูพรรคพลังประชารัฐ เนื้อในจริงๆของพรรคพลังประชารัฐเนี่ย มันไม่ค่อยมีแรงอะไรเท่าไหร่ เพราะทุกคนเนี่ยพยายามที่จะสงบสยบความเคลื่อนไหวนั่งรอว่า ยุบสภาหรือเลือกตั้งครั้งหน้า จะไปอยู่พรรคไหนเพราะฉะนั้นกระจิตกระใจที่จะเป็นฝ่ายค้านเต็มเนื้อเต็มตัวเนี่ย มันยากเต็มทีประการที่3มาดูพรรคฝ่ายค้านที่เป็นแกนนำคือพรรคประชาชนกระดูกยังไม่แข็งพอ พรรษาอ่อนอยู่ เหมือนพระบวชใหม่อะ แต่ละคนยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองเพียงพอ พูดได้ง่ายว่าถ้ามาเป็นฝ่ายค้านแล้วเนี่ย มันยังอ่อนด้อยเกินไปกระดูกคนละเบอร์กับฝ่ายรัฐบาล ประการที่4การพูดการอภิปราย ของพรรคประชาชน ดูอาจจะดุเด็ดเผ็ดมันถึงพริกถึงขิงกล้าพูด ใจถึง แต่ความเป็นเด็ก อ่อนด้อย ยังไม่เข้าใจโลก เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีน้ำหนักไม่มีราคาในคำพูด คนที่ไม่มีประสบการณ์คนที่ยังไม่เคยทำงาน เวลาอภิปรายถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย คนก็นั่งมองว่ามันเหมือนไปท่องจำมา ไม่ได้รู้จริง จึงขาดน้ำหนัก ในตัวของคนพูดคนอภิปรายแม้แต่เรื่องศาสนา เมื่อเร็วๆนี้อภิปรายไป ก็เป็นเรื่องเป็นประเด็นไปไปมามาแล้วซีกรัฐบาล เวลาเขามองพรรคประชาชนอภิปรายแล้ว เขานึกว่าฟังลูกหลานมานั่งบ่นให้ฟัง บางคนถึงขนาดบอกอ้าวฟังฟังเขาไป ไม่มีอะไรหรอกประการที่5พรรคประชาชน มีสสเยอะก็จริง แต่พวกเราลองสังเกตดูสิ มีคนโดดเด่นใน150คนนั้นสักกี่คน มีไม่เกิน 4-5 คน เรียกว่าระหว่างจำนวน กับคนที่โดดเด่นเนี่ย มันน้อยมากสัดส่วนไม่พอกันเมื่อขาดคนที่โดดเด่นในการที่จะเป็นผู้นำของพรรคฝ่ายค้าน พลังมันจึงน้อยแม้แต่จะมีเสียงมากประการที่6ต่างกับสมัยที่พรรคประชาธิปัตย์หรือพรรคเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน เขาครบเครื่อง แต่ละคนเนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีประสบการณ์ทั้งการเมืองทั้งประสบการณ์ในการทำงานเรียกว่า อาวุธแต่ละคนนั้นครบมือ อภิปรายในฐานะฝ่ายค้านแต่ละครั้งแต่ละดอกแต่ละเม็ดนั้นโอ้โห สร้างความสั่นสะเทือนให้รัฐมนตรีหรือรัฐบาลได้ ในขณะที่พรรคประชาชนอภิปราย มันไม่ได้มีน้ำหนักเหมือนฝ่ายค้านในอดีตมันไม่มีลำหักลำโค่นมันไม่มีความน่าเชื่อถือเพียงพอ สรุปแล้ว ผมจึงบอกว่า ฝ่ายค้านในสภาในขณะนี้เนี่ยนอกจากไม่มีน้ำหนักแล้วมันจึงไม่มีพลังที่จะล้มรัฐบาลและสร้างกระแสให้เกิดขึ้นกับการขับเคลื่อนภายนอกสภาได้ทีนี้เรามาดูฝ่ายค้านนอกสภา แกนนำที่ออกมาขับเคลื่อนชุมนุมกันอยู่ในขณะนี้ถ้าจะว่าไปแล้วก็คือฝ่ายค้านมาดูซิว่าเขามีพลังเพียงพอไหมที่จะล้มรัฐบาลได้ข้อหนึ่งเป็นกลุ่มคนที่เกลียดคุณทักษิณ หน้าเดิม คนเก่า ขาประจำ ไม่มีคนใหม่เข้ามาเลยคุณอย่าลืมนะว่าคนเนี่ย ที่เกลียดคุณทักษิณเนี่ย แปลว่ามันเป็นเรื่องที่ถอยไปประมาณ15ปีหรือเกือบ20ปีในยุคที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาล แล้วเด็กรุ่นใหม่ที่เกิดมาในตอนนี้หรือพรรคประชาชนเนี่ย อายุเขาเพิ่ง30 40ซึ่งเขายังเด็กมากยังไม่ทันกับยุคที่คุณทักษิณเป็นรัฐบาลความโกรธความเกลียดของคนรุ่นใหม่ในตัวคุณทักษิณยังไม่มี เพราะฉะนั้นที่มีอยู่เนี่ย มันเป็นคนเก่าคนแก่และก็เป็นคนเดิมในเรื่องเดิมๆประการที่สองคนที่ออกมาขับเคลื่อนเนี่ยบางคน เป็นคนที่ขัดแย้ง หรือมีปัญหากับคุณทักษิณเป็นเรื่องส่วนตัว หรือมีปัญหากับพรรคเพื่อไทยหรือคนเสื้อแดง ซึ่งก็เป็นเพียงบางคนเท่านั้น ที่อาจจะขัดแย้งกันในเรื่องส่วนตัวเรื่องผลประโยชน์อื่นใดก็ได้และคนนี้ถ้าเราสังเกตดูให้ดี ก็เป็นคนที่เป็นคนละข้างกับคนกลุ่มแรกลึกๆเนี่ย แต่ละกลุ่มจะยอมรับกันได้หรือเปล่า หรือ อาจจะมีปัญหาในใจที่ขัดแย้งกันอยู่ซึ่ง คงไม่สามารถที่จะรวมเป็นเนื้อเดียวกันได้ข้อที่สาม เป็นพวกที่หากินกับความขัดแย้ง หากินอยู่กับการทะเลาะเบาะแวง จะสังเกตได้ว่า คนพวกนี้ ยุคสมัยลุงตู่ที่ทำการปฏิวัติ หายไปไหน สร้างคอนเทนต์ใดๆที่มันทะเลาะเบาะแวงขัดแย้งกันหรือเปล่า คนพวกนี้ ไม่มีหน้ามีตาในสื่อเลย สงบเงียบเจียมเนื้อเจียมตัวหายไปเลย เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีประเด็นไม่มีคอนเทนต์ที่จะเล่น คนพวกนี้จะเป็นคนพวกทำสื่อทำโซเชียล ถ้าไม่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน ก็ไม่มีประเด็นไม่มีคอนเทนต์ที่จะสร้างขึ้น ถ้าเราจะสังเกตให้ดีนะ พวกนี้เนี่ย มักจะเป็นพวกที่จับแพะ พวกนี้เนี่ย มักจะเป็นพวกที่จับแพะ ชนแกะ คือเอาเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมาชนกัน ถ้าเป็นแพะก็เอาคนมาบูชายัญ ถ้าเป็นแกะก็คือพวกเด็กเลี้ยงแกะ สร้างกระแสมันคลึกโครมกระโหมเข้าไป ทั้งที่บางเรื่องไม่มีอะไรเลยแต่คนพวกนี้ เก่งในเรื่องจับแพะชนแกะ ใส่สีตีไข่ เป็นยังไง ประเด็นบางทีมันนิดเดียว โอ้โห ใส่เรื่องนู้นเรื่องนี้เข้าไปปั่นเข้าไปอ่ะ ให้มันใหญ่โต คุณดูแต่ละคนแต่ละคน หรือไม่งั้นก็บ้าบอคอแตก มันบ้า มันเหมือนจิตที่มันวิปลาสไปแล้วแล้วก็แหกปากแหกคอด่าทอกันอยู่ทั้งวันเพื่อยังไง เพื่อจะสร้างคอนเทนต์ให้แก่ช่องของตัวเองสื่อของตัวเองและก็ให้ตัวเองนั้นเด่นดังในเรื่องนี้ และประการต่อมา คุณสังเกตให้ดีพวกนี้มันเหมือน พวกผีหาซาตาน คือมันหลอกตัวเอง เท่านั้นไม่พอมันยังเป็นซาตานที่คอยหลอกหลอนคนอื่น ให้มีความโกรธความเกลียดในตัวคุณทักษิณในพรรคเพื่อไทยเหมือนที่ตัวเองเป็น และสุดท้ายฝ่ายค้านพวกนี้ เป็นพวกโทสะจริต จิตอกุศล คือ จิตมันประกอบด้วยความเกลียด และ มันมองโลกในแง่ลบ สรุปแล้ว คนพวกนี้เนี่ย ผมเห็นว่าเป็นคนเก่าเป็นขาประจำหน้าเดิมแล้วก็เป็นจิต ที่มันไม่ได้เป็นจิตที่เหมือนมนุษย์ปกติโดยทั่วไป จึงไม่สามารถที่จะหลอมรวมฝ่ายค้าน ทั้งในสภาและนอกสภา เข้ามาเป็นเอกภาพในการขับเคลื่อนล้มรัฐบาลได้ ถ้าคุณจะสังเกตให้ดีนะ รัฐบาลในอดีตที่ล้มกันมาเนี่ย มันเริ่มจากฝ่ายค้านในสภา แล้วมันสร้างกระแสออกไปภายนอก แล้วก็เอาภายนอกเนี่ยกระพือโหมเป็นการชุมนุมเป็นการประท้วงขับไล่แล้วก็ในที่สุด รัฐบาลก็ต้องล้ม แต่ ฝ่ายค้านในสภายุคนี้ กับฝ่ายค้านนอกสภายุคนี้ มันไปกันคนละทิศคนละทางคนละขั้ว มันพูดง่ายๆว่า มันต่างคนต่างแม่น้ำซึ่งไม่สามารถจะหลอมรวมแล้วพุ่งไปชนรัฐบาลได้ ผมจึงมองดูว่า ทั้งฝ่ายค้านในสภาและฝ่ายค้านนอกสภา ไม่มีพลังเพียงพอที่จะล้มรัฐบาลชุดนี้ได้ และรัฐบาลชุดนี้ ถ้าจะล้ม มันไม่ใช่ล้มจากฝ่ายค้านในสภาหรือฝ่ายค้านนอกสภาถ้าจะล้ม ก็ล้มได้ด้วยตัวของเขาเองที่ไม่มีผลงานหรือ แตกแยกกันเองในระหว่างผู้มีอำนาจด้วยกัน ตรงนี้ต่างหากจึงเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าฝ่ายค้านในสภาหรือ